สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Ford Ranger ครับปี เก้าสิบเก้า รถกระบะแคปสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลยบรรทุกหนักได้สบายความร้อนนิ่งๆครับไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันด้วยครับ พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบายพร้อมเอาไปขับใช้ต่อได้เลย ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุดเข้าครบทุกเกียร์เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบนะครับภาษี หกห้า ออกไปต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหาในราคาเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองรถสภาพยังดีครับคุ้มค่าเกินราคา เครื่องเกียร์ดีแชสซีสวยครับไม่ผุไม่ดาม สภาพสวยๆเลยกระจกไฟฟ้าด้วยครับคันนี้ขึ้นลงครบปกติสองบาน ยางดอกดีล้อแม็กพร้อมใช้ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆเครื่องเกียร์ดีมากครับสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยเล่มเอกสารครบ ภายในก็สภาพดีครับระบบแอร์เย็นฉ่ำๆวิทยุมีครบ รถสภาพดีไม่มีผุครับแชสซีก็สวยทั้งเส้น บอดี้ตัวถังหัวเก๋งไม่ผุ พร้อมใช้ภายในยังโอเคอย่างสะอาดแอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับสุดคุ้ม ไม่แตกหักไม่ชำรุดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย ทางด้านล่างหน้าจอนี่เลยครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะครับ อำนวยความสะดวกกันสุดๆครับ เบาะยังสภาพดีห้องเก๋งห้องโดยสารสะอาดขับเที่ยวขับใช้งานได้สบาย ใจก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ